นี่ไง โลกไม่ดี ไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยว นี่มาแล้ว
お前はもう死んでいる。
โซนๆไว้ให้เพื่อน ไม่ทันขัดคำ มีโล่โหโล่มั่งไกลว่ะ มาอีกแล้วตัวปั้น มีโล่ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนตายแล้วเซเลก้ายืนไม่ได้ แวน แวนแวน มาเราเคลียร์ไวกว่าแล้วก็เดินไว กว่า
Even the party snacks here are animal-shaped.
ใบจานโลม แวนออฟ <laughs> ลากปูมันป่วนป่วนเฉยๆนะเราปิด ไม่ได้คนเดียวมันมีกิกซี่ดู
I hope you're having a good time.
ใบจานโลมมิ่ง สวยอย่าง โป๊ะ
สุดท้ายก็มีจุดจบ
พุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ยา ยา
ถอย
ไอ้สู้ช่วยไม่ได้ละ
An ally has been defeated.
เจอใบจานต้องออก โล่นะ นี่ไง พูดถึงก็ได้ใช้เลย ไม่มีเลือดเล่นอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่มีเลือดเล่นเราออกไป เคลียร์คีป เดี๋ยวเลือดเราก็เด้ง เราเจอใบจานเราต้องออกโล่
Artworks inspired by animals are always so exuberant.
แล้วก็ ต้องดู ซีซีฝั่งนู้นด้วยนะ เราอะไรมาเก็บตังค์ด้วย ถ้าซีซีฝั่งนู้นน้อยแล้วก็ออกโล่ไปเลย นี่ไง โล่ยังไม่รี ไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยว นี่มาแล้ว แม่งมากับเซริก้านี่มัน ดูคลิปกิจงายมาแน่นอนนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเลนเดียวกันด้วยนะใบจานเซริก้า
Even the party snacks here are animal shaped.
ถอย
เอ่อเราต้องเคลียร์เวฟนี้ก่อน
An ally has been defeated.
เหมือนกลางจะโดนแวนฟิก
An
ป้อมเลนกลาง
ใส่
enemy has been defeated.
ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Why a tiger? Well, it's my favorite animal and I'm built like one.
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโล่ด้วยมีโล่ด้วย
As a host, I'm happy to hear that you're enjoying the party.
อืม
Your team has destroyed a tower.
ดีนะยังไม่ได้ลั่นโล่ไปอเลนสกินสุดยอดมากเฮ้ยมันมันไปหาเอลซู
Tigers impress me the most.
มันไปหาเอลซู
They're perfect predators with brute strength and
เอ้ย มันหาเอลซูไม่เจอ
Your team has destroyed a tower.
sharp senses.
มันรถมันตกแล้ว
Roaring flame!
มีโล่เฮ้ยเรามีโล่ให้เอลซู
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer
An enemy has
สวย
ให้ที
been defeated.
คราวนี้มันเอาแวนมาว่ะคราวที่แล้วมันเอาซิลิก้ามาอย่างปั่นเลยใบจาน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใบจานก็ปั่น
Even the party snacks here are animal-shaped. I feel more powerful than ever.
อืม
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Victory roar!
ใบจานไม่แล้ว
ถอย
ถอย
ถูกส่งออกไปแล้ว
อ้าว
An enemy has been defeated. Shut down. An ally has been defeated.
เอลสูยังอยู่นี่อยู่เลยอ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ได้เข้าไฟว่ะ
Tiger Ray!
คราวนี้ใบจานมาคนเดียวว่ะไอ้เอลสูโซนๆยิงไป
Why a tiger? Well, it's my favorite animal and I'm built like one.
บูเราไม่ต้องใช้ให้เอลสูเลยจะได้ซูมบ่อยๆ
รวมตัว
เฮ้ยใบจานซ้ายใบจานซ้ายเฮียโคตรปั่น
Holy Dragon has been defeated.
Kneel before me!
รายการมันต้องรออันตีอีกที เคเวฟให้มันสูงบ้างไม่งั้นตีบ้านไม่ได้
The floor is bristling with animal lovers.
ใบจาน ย่า มาเรา มี โอ้ เชี่ยได้เกาะแล้วนะจะตายอยู่ดี เซลิก้าเซลิ ก้า พลิก
ได้เวลาเก็บข้อมูล
เชี่ยเอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
น่าเก็บมันตีไว้ตีเซลิก้าวะ ใบจานยังปั่นเลย
Tiger Rage!
ถ้ามี skin แบบขี่ตัวอะไรสวยๆนะโคตรเท่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เราเอลสูก่อน
Even the party snacks here are animal shaped.
เดี๋ยว damage ไม่พอ ตี Dark รอ ตีโคตรไม่เข้าอ่ะ <laughs> เชี่ย อาจารย์
An enemy has been defeated.
ไม่จานมัน
Ultimate.
มันมาแล้วมันหนี ไม่จาน ต้องลั่นโล่ว่ะ สวย เชี่ยใบจานสุดยอด
Your team has destroyed a tower.
มันขี่หนีว่ะ แวน offlane แวนปรับมาโหดอยู่นะ ส่วนตัวนะให้
Your team has destroyed a tower.
แรง A นะ แรง A ไป
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สูงสุดคือ S นะ แวนเอา A ไป
The costumes really show the creators' different interpretations of animals.
ส่วนมอทอสเอา เอา B ไปนะมอทอส โซนโซนไว้ให้เพื่อน ไม่ทันขัดคำ มีโล่โหโล่มันไกลว่ะ
Onslaught. An ally has been defeated. Enemy double kill.
เออ
An enemy has been defeated.
อันเล่นเอ้ย
Ultimate.
ไม่ใช่อันเล่นดิหยาน
Double kill.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หยานปิดจ็อบ มีอันเลนมีหยานมีมอทอสสามไฟเตอร์นะ มา โห
Your team has destroyed a tower.
เล่นเล่น ขอโทษที
An ally has been defeated.
เดี๋ยวไม่ได้ ป้อม
Your team has
อันเลนก็ปรับใหม่แวนก็ปรับใหม่ โหดมาเลยอะ มอทอสยังไม่มีวิแววนะ <laughs> มาอีกแล้วตัวปั้น มีโล่ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนตายแล้วเซเลก้ายืนไม่ได้ แวน แวนแวน
Ally has been defeated.
Tiger teeth crush everything.
คิกซี่เขาเพิ่งเกิดเพื่อนบวกกันแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยายาน โถเอ้ย มันน่าจะคิดว่าแบบ สไลด์หลบ skill ได้นะแต่มัน ไม่ทัน
Want to touch my ears? You had the audacity to ask.
มีใครมาปะ นั่นไง อันเล่นอันเล่นอันเล่นมีเกาะมีเกาะอันเล่น อันเล่นทำไม นาย ทำไมนายโหดจังอะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวไม่ได้ อือหือ อือหือ แทบเป็นรอด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อันเล่นทำไมนายโหดจัง ยินสู้ด้วยไม่ได้เลยอันเลนนะ เคยเจออยู่แม่ง เดี๋ยวเด้งเลือดเดี๋ยวเด้งเลือด
Tigers impress me the most. They're perfect predators with
เชี่ยโหด มาก
strength and sharp senses.
คนอื่นเขาปรับเป็นโหดไปแล้วอันเลน แวน มาแวว เรามิโล
ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม
โหแรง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 
ระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตี
เมดโดนสามทีน่าจะดับ ระเบิดเข้าหัว
รวมตัว
โอเคของครบ ให้เพื่อนตีนะเราเป็นตัวโซน
An enemy has been defeated.
เซเลกา
เชี่ยเล่นยังเดือดนะ
Been defeated.
เมื่อกี้เกาะให้ยื้อเวลาได้อีกตี ดาก่อน
I hope you're having a I feel more powerful than ever.
อืมใช่ นั่นเล่นซื้อเวลาได้โคตรนาน
Tiger Rage!
เอลซูอย่าเพิ่งตายดาร์กกำลังจะมา
The floor is bristling with animal lovers.
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ช่วงเวลาที่นาทีที่สิบสี่ขึ้นไปแบบ อย่าพยายามเสี่ยงนะ
Even the party snacks here are animal-shaped.
ถ้าว่า โอกาสพลาด เฮ้ย
An enemy has been defeated.
โล่เฮ้ย เรามีโล่เฮ้ย
An enemy has been defeated.
จบแล้วมั้ง
Triple kill.
จบ ดาร์กยังไม่เดินไม่ถึงเลย กำลังจะบอกว่านาทีที่สิบสี่ขึ้นไป อย่าบวกกันแบบ ถ้าพลาดมาเสียดาร์กจบ โอเคจบคลิปเหมือนกัน <laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Welcome to the Beast Gang.